สุกสิ้นเดือนแบบนี้นะครับ มีเนื้อกรอบนะ กินแจ่วฮ้อนเนื้อกรอบแบบนี้นะฮะสุกสิ้นเดือน
ขอดูลายสักนิดนึงค่ะก่อน
อืมดูลาย
โอ้โอ้
แล้วลงไปทุบบางๆแบบนี้นะฮะ พอสะดุ้งสะดุ้งสะดุ้ง
ใครสะดุ้งคะ
ผมเนี่ยสะดุ้งครับ
อ๋อโอเคจ้ะ
โอ้ย นี่ เสร็จแล้วนะครับเคาะลงไปใน ถ้วยน้ำจิ้มแจ่วแบบนี้นะฮะ ลงไป โอ้โห แล้วก็คีบขึ้นมา มา ลุยครับ น้ำจิ้มดีเนื้อกรอบเด็ด
นี่คืออะไรคะเนี่ย
ไก่ทอดนรกแตกครับ
โอ้
โอ้โห เป็นไก่ทอดราดด้วยน้ำปลาร้าราดด้วยกะปิ แล้วก็มีพริกอยู่ข้างบนแบบนี้ อือหือแต่สะโพก
ใครเคยกิน ปลาร้ากับกะปิผสมกันมันดีมันอร่อยพูดเลย
ลุยฮะ
เผ็ดไหมก่อน
โอ้
เผ็ดสิ ต้องเผ็ดแล้วล่ะ
ครับอร่อยมากผมไปถึงกะปิมากเลย
ใช่ปลาร้ากะปิผสมกันคือ
อือหือ เฮ้ย
คือความดีงาม
ตำเส้นเล็กของเราครับนี่
โอ้โห มีพริกแห้งนะคะเผ็ดร้อนแน่นอน
ร้านนี้รู้ว่าเป็นเราก็ถามเลยว่าเผ็ดแค่ไหน บอกว่าเผ็ดไปตามใจฝันจัดมาครับ
จัดมา
แล้วความยาวขนาดนี้นะฮะ มายืนให้นิดนึง
ฮะ เออนั่นน่ะดิ
ลุยฮะ
อือหือ
อือหือ
เออคลุกให้กากหมูมันลงไปในน้ำนั่นแหละเออ
เนี่ย สุกสิ้นเดือนแบบนี้นะฮะ แบบนี้ นี่ไข่ลาวา กับยำหมูสับกากหมูอย่างนี้นะฮะ ลงไป อือหือ ลุยฮะ โอ้ เอ็นเอ็นแบบนี้นะฮะ หยดติ๋งๆแบบนี้ อืมแจ่วฮ้อนครับลุยฮะ ทุกอย่าง
เราสองคนอยู่ที่ร้านราชาคอหมูย่างนะคะ
ถนนเชื้อเพลิงนะครับ
ใช่แล้วดูหม้อของเราซะก่อน
แจ่วฮ้อนนะครับร้านนี้ทีเด็ดเลย จะบอกว่า
อะไรคะ
ซุปคือแซ่บมากสดแล้วและน้ำจิ้มคือดีมากร้านนี้ อื
อืม ร้านนี้เขาเหมือนเอาบ้านมาทำร้านอาหารนะมันเลยแบบชิลมากเลยอ่ะ
ม ใช่ ไฮไลท์ที่เรามาร้านนี้คือนี่เลยครับเนื้อกรอบนี่แจ่วฮ้อนเนื้อกรอบครับ นี่ตีไข่ลงไปทั่วๆแบบนี้นะฮะ นะฮะนี่เนื้อกรอบฮะแบบนี้หน้าตา
เดี๋ยวให้ดูชัดๆแน
เนื้อกรอ่บนะฮะมาเพื่อสิ่งนี้เวลาลงนะ
จ้าเอาลงหม้อ อ้าว
ไปวนๆๆๆแบบนี้มีไข่ครอบอยู่ happy เลยเวลากินนะฮะ
ทำไมคะ
เคาะไปในชามแจ่วแบบนี้เลยในถ้วยแจ่ว
เดี๋ยวปั้นข้าวเหนียวรอนะคะทุกคนแล้วกินพร้อมกับเรานะคะ
นี่เนื้อกรอบลุยฮะ
ลุยกัน
กรุบมาก ก็ข้าวเหนียวรอลุยฮะ โอ้โห
แล้วเขาก็มีเนื้อส่วนอื่นๆอีกนะคะอันได้แก่
อืม นี่ สันนอก
สันนอกอ่าลงไป
อืมฟังฟัง
และมาเอาคุณกินเลยเหรอ
กินเลย
โอ้โอ้มันลวกเร็วขนาดนี้เลยเหรอ
สันนอกจิ้มแจ่วแจ่วมันจับแจ่วมะขามเปียกนะฮะ แซ่บนัวมากร้านนี้รสจัดอยู่
อ่า มะขามเปียกมันจะละมุนเนาะ
ลุยฮะ อืม โอ้ เฮ้ยสันนอกมันดูดน้ำแจ่วไว้ดีมากเลย อืมนี่เหรอ
<laughs> โอเคจ้ะอันนี้คือ
สันไหล
สันไหล่
อือ
ร้านนี้เขามีเนื้อทั้งหมดสี่ส่วนด้วยกัน
นี่ สันไหลนะครับ
ครับ
อือหือลงมาแบบนี้ อือหือมาจะสาวเนื้อลุยฮะ
ได้ด้วยนะ
อันนี้ครับเนื้อหนอกเนื้อหนอก โอ้โหเนื้อหนอกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้นะฮะ ขอเอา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 เนื้อหนอกไปคลุกไข่ก่อน
ไข่สักนิดเหรอ
อืม
เลย
จ้าไปเลยไปลงแบบนี้
เหมาะเหมาะกับศุกร์สิ้นเดือนเช่นนี้นะคะ
ใช่ครับอือนี่ เนื้อหนอกก็ลงไปแบบนี้เหมือนเช่นเช่นเคยนะฮะ วิธีการกินง่ายๆนะครับดื้อๆตักขึ้นมา หยดติ้งติ้งติ้งติ๋งแล้วเราก็จวดครับ
จวดไปเลยจ้ะ
อืม รู้เลย
เส้นเล็กมันดูดน้ำไม่ดีนะ
ฉันรู้เลยลุยฮะโอ้ยอร่อยมากปลาร้าดีมาก อือหือ หอมมาก นี่ เขามีหมอให้นะ
หมอฮะ
หมอยูหมูยอ
วะใช่เหรอ
ลุยฮะ
และอันนี้นะคะคือ
ยำหมูสับไข่หมูแม่
เอ้ยไข่หมูบ้านน่ะสิกากหมูไข่ลาวาค่ะขออภัยทุกคนนะคะขออภัยทุกคนค่ะ
โอเคครับยำหมูสับกับไข่ลาวาเป็นแบบนี้ครับ
ว้าลาวาจริง
โอ้โห
ๆเยิ้มเลย
เวลากินนะฮะ เอาหมูลงไปโปะแบบนี้
คุณไม่คลุกก่อนเลยเหรอคะ
ไม่ต้องคลุกครับมันเป็นอยู่แล้วครับ ลุยฮะ
จ้าบบอ
ต้องหอมทั้งกรุบทั้งกรอบมาก
ร้านเขาชื่อราชาคอหมูย่างคอหมูย่างต้องมานะคะ
ถูกต้องครับ ต้องดื้อต้องมานะครับ อือหือใช้ตะเกียบหนีบไปนะฮะลุยฮะ
หยดติ่งอีกแล้วนะคะหมายถึงน้ำลายเรานี่แหละ
อืม
นุ่มไหมสิ
หอมมากนุ่มมากหอมข้าวคั่วมากที่ดีมาก
เออเขามีข้าวคั่วอยู่รอบๆด้วยนะ
อืมอืม
อันนี้ของวดีค่ะคุณจะคุณต้องการอะไรคะ
อืม ให้ไปดิให้ดูไหม
ไม่ค่ะ
โอ้โหดูเขาทอดแห้งมากเลยสามชั้น
จริงแห้งดี อ้าวคุณจะกินเออแต่เขาให้จิ้มกับอันนี้อ่ะคือเหมือนน้ำส้มเหรอ
เวลากิน เออมันเป็นแบบเดี๋ยวต้องลองชิมดูว่าคือน้ำจิ้มแบบไหนมาลองดูฮะ
เอ็นแก้วนะคะ
ลุยครับ โอ้โห
กรอบเลยอ่ะได้ยินเสียง
เป็นเมนูสแน็คที่ดีมาก โคตรดีเลยกรอบมากแห้งมาก
สแน็คกินกับอะไรคะ
กินกับน้ำเปล่าครับ
อ๋อเกี่ยวน้ำเปล่าโอเคค่ะเลิศๆนะคะแล้วอันนี้เราสั่งแยกมาอีก
อร่อยอืม อืม
อืม
นี่นะฮะเอ็นแก้วนะครับ ลงเป็นลูกแบบนี้บางๆไม่มีเนื้อรวมต้องสั่งเป็นเนื้อแบบแบบแยก
อ่าที่นี่เขาไม่มีเนื้อรวมเนาะต้องสั่งเป็น แบ่งแบ่งแบ่งแบบนี้นะอ่า
นี่เอ็นแก้วเอ็นแก้ว ได้เอ็นมาใช่ไหมครับเราก็เคาะลงไปในถ้วยแจ่วเหมือนเดิม
เอาใส่มา
โอ้โห เวลากินเอ็นแก้ว เอ็นเอ็นแบบนี้นะฮะหยดติ๋งๆแบบนี้อืมแจ่วฮ้อนครับลุยฮะ ทุกอย่าง ขออนุญาตนะฮะ
ฮะได้ฮะ
เฮ้ยเมนูนี้ มาร้านนี้ต้องโดนคือความโหดร้ายที่แท้ทรู โทษนะครับน้ำปลาร้าราดมาอย่างงี้ ไก่ทอดนรกแตกนะฮะ มาครับ
โอ้ย
ลุยฮะ
กินอย่างนี้ไม่ใช่แค่นรกแตกนะคะเหงื่อแตกซิกเลยนะจ๊ะ
โอ้
บ้าจริง
เผ็ดมากสุดยอด ราชาคอหมูย่างนะครับร้านนี้ถนนเชื้อเพลิง เผ็ดมากแซ่บทุกอย่างเนื้อดีน้ำจิ้มเด็ดทุกอย่างคือรสจัดหมดเลย บรรยากาศดีใครมานั่งชิลนะครับสุดยอดมากสุดเส้นเดินมาตามได้สุดยอดครับเฉียบเด็ดจริง
อ่ะให้ดูบรรยากาศอีกที
เออโคตรเดือดบรรยากาศดีดี เจ๋ว